โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SlumBoyz วันนี้เจอกันในเกมเดิมครับเกม Slam Dunk ขอโทษที่หายหน้าหายตาไปนานนะครับ คือมีปัญหากับสถานการณ์บ้านเมืองนิดหน่อยครับผม ท่านใดที่อยากจะมาดูผมนะครับ ก็สามารถติดตามได้ครับ ตอนนี้ผมเริ่ม stream ใน Twitch นะครับ สามารถเข้าไปดูได้ครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ใต้คลิป เนาะก็เข้าไปดูได้ stream ทุกวันนะประมาณ3ทุ่มถึง4ทุ่มหมายถึงเริ่มต้นนะ ก็เข้าไปดูกันได้ครับ ไปพูดคุยกันได้ ฝากกดติดตามกันด้วย ก็วันนี้นะครับ เนื่องจากจะเป็นวันที่เซนโดกำลังจะเข้าใช่ไหมครับ แล้วก็ผมมีบัตรเหลืออยู่เนี่ยวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูนะครับ กระบวนท่าทั้งหมดของเซนโดนะครับ ว่า พอร้อยแล้วมันใช้ท่าอะไรได้บ้าง จะออกมาเท่ดูดีอะไรขนาดไหน เดี๋ยวไปดูนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ท่าที่1นะครับ วิธีการกดก็คือ กด dash แล้วกด shoot ครับ มันจะเป็นท่า dunk ครับ ได้ ทีนะครับ กด dash แล้วกด shoot ครับ มันจะเป็นท่า dunk ครับ ต่อมานะครับ ท่าที่2นะครับ เป็นท่ากด dash 2จังหวะครับ แล้วกด shoot มันก็จะเป็นท่า dunk เช่นกันครับ อีกครั้งนะครับ กดท่า dash กด shoot จะเป็นท่า dunk ครับผม กระบวนท่าที่3นะครับ จะเป็นท่า dunk 2จังหวะนะครับก็คือกด dash กด shoot 2ทีครับ มันจะเป็น ท่า dunk แล้วหลอกไปเลยครับ อีกทีนะครับ ท่านี้จะสามารถใช้ได้ทั้ง dash ครั้งที่1แล้วก็ครั้งที่2ครับ dash 2ครั้งกด shoot 2ทีปุ๊บนี่ครับ จะเป็นท่านี้ กระบวนท่าที่4นะครับ กระบวนท่านี้ผมจะเอา ท่า dash 2จังหวะกับ dunk 2จังหวะครับมาใช้กับ ulti ของเซนโดครับทั้ง4จังหวะเลยนะครับวิธีการกดก็คือกด ulti กด dash กด ulti กด dash กด ulti กด shoot กด ulti กด shoot ครับ จริงๆสามารถไปเลือกใช้กันได้ครับ แต่ผมจะทำให้ดูทั้งหมดทีเดียวคือทั้งหมดมันสามารถทำได้ครับ แต่ว่าเราไปเลือกใช้ในจังหวะไหนเอาก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องใช้จังหวะทั้งหมด แต่นี่คือวิธีการรวบรัดนะครับ กด ulti กด shoot เอ้ย กด ulti กด dash กด ulti กด shoot นี่ครับ พูดมั่วแต่ภาพตรงครับ ประมาณนี้ อีกทีนะครับ กด ulti กด dash กด ulti กด dash กด ulti กด shoot กด ulti กด shoot ครับ นี่ทันด้วย ต่อมานะครับ กระบวนท่าที่5นะครับ วิธีการกดก็คือกด dash แล้วกดปุ่ม fade ครับ ใช่ปุ่ม fade ก็คือกดปุ่ม box out ตอนบุกครับ กด dash แล้วกดปุ่ม fade ครับ ต่อมานะครับ กระบวนท่าที่6นะครับ ก็คือกด dash 2จังหวะครับ แล้วก็กดปุ่ม fade อึ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ครับฟาว โอเค ซึ่งความพิเศษของมันนะ ก็คือ ถ้า dash 2จังหวะแล้วกดปุ่ม fade มันจะพุ่งตัวออกมาข้างหลังครับ1จังหวะ ซึ่งเราสามารถทำ3แต้มได้ครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้ครับปุ๊บ ปุ้ง อี ท่าที่ 7 นะครับ ท่านี้จะเป็นการ dash 3 จังหวะของเซนโดครับ ซึ่งวิธีการกดก็คือกด dash 2จังหวะ กด ulti แล้วกด dash ครับ เพราะว่าจังหวะ 3 ของเซนโดจำเป็นจะต้องใช้ ulti ก่อนครับ แล้วจากนั้นก็กดปุ่ม fade ครับ ท่ามันจะเป็นประมาณนี้ กด dash dash ulti ปุ๊บ นี่ ประมาณนี้ครับ ให้ทำให้ดูอีกครั้งนะครับ กด dash 2ที่ปุ๊บปุ๊บ กด ulti dash แล้วกดปุ่ม fade ครับ ท่าที่ 8 นะครับ จะเป็นท่า fade ครับ แต่เป็น fade ใน fade ครับ ก็คือจริงๆเรากด fade ธรรมดาจะเป็นท่านี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าสมมุติเรากด fade แล้วกด ulti แล้วกด fade ทีนะมันจะเป็นท่านี้ครับ นี่ เป็นท่าหลอก shoot จังหวะที่2นั่นเองครับ ต่อไปท่าที่ 9 นะครับ ท่าที่ 9 เนี่ยผมจะเอา combo ในการจังหวะ dash ทั้งหมดนะครับ มาควบคู่กับจังหวะ fade แล้วก็หลอก fade อีกทีครับ ซึ่งมันจะกลายเป็นท่านี้ครับ เอาจังหวะที่ 1 ก่อนนะ กด dash กด fade แล้วกดหลอก fade ครับ อันนี้ควบคู่ไปเลยนะครับ จังหวะที่ 2 ก็ทำได้ครับ กด ulti กด dash กด ulti กด dash กด ulti fade แล้วก็หลอกอีกทีครับ นี่ จังหวะที่ 3 ก็ทำได้นะครับ จะกดยากนิดหนึ่งก็คือกด dash กด dash กด ulti กด dash กด ulti ปุ๊บนี่ พูดเร็วกว่าทำครับ ก็คือกด dash 2ไป 3 จังหวะนั่นเอง แล้วก็กด fade ครับ แล้วก็กด ulti แล้วกด fade อีกทีนึงครับ ไม่งงนะ ต่อมานะครับ ท่าที่ 10 นะจะเป็นท่าขอบอลนะครับ ซึ่งท่าขอบอลของเซนโดมันจะมี 3 ท่าครับ นี่ครับ ดูนี่ เห็นไหมมี 3 ท่า ผมจะเริ่มจากท่าแรกก่อนนะครับ เป็นท่าที่ต้องกดปุ่ม block out ตอนเราขอบอลน่ะ โดยเพื่อนจะส่งสูงๆมาครับ แล้วเซนโดจะวิ่งไป dunk เนาะ อันนี้จะเป็นท่าที่ 10 นะครับ ต่อมานะครับ กระบวนท่าที่ 11 นะครับ วิธีการกดก็คือกดขอบอลนะครับ แล้วก็กดขอปุ่มขอบอลนั้นนะ ที่เป็น block out อีกทีนะครับ มันจะกลายเป็นท่าหลอก dunk แต่กลับกลายเป็นว่าเป็นเลจังหวะที่ 2 แทนครับ ประมาณนี้ โอเค ซึ่งท่านี้ครับสามารถไปต่อ combo กับ ulti ได้ครับ วิธีการกดก็คือกดขอบอลที่เป็นปุ่ม block out กด ulti แล้วกดขอบอลอีกที อ้าวไม่ติดครับ เอาอีกทีนะครับ กดขอบอล กด ulti แล้วกดปุ่มขอบอล ปุ่ม block out อีกทีครับ มันจะกลายเป็นท่านี้ นี่ท่า 12 นะครับ ยังอยู่ที่ปุ่มขอบอลโดยปุ่ม block out อยู่นะครับ แต่นี่คือจะมีความพิเศษขึ้นมาครับ วิธีการกดก็คือกดปุ่มขอบอลนะครับ แล้วกด ulti แล้วกดปุ่มส่งครับจะกลายเป็นท่านี้ครับ ขอบอล ulti แล้วกดส่งครับ นี่ โคตรเกรียนนะครับ ซึ่งมันสามารถไอจังหวะชูดอะมันสามารถใช้กับท่า fade ใน fade ได้ด้วยนะครับจะกลายเป็นท่านี้ ขอบอล นี่ครับ ปุ๊บ โอเค ซึ่งไอจังหวะ fade ใน fade เราก็คือกด ulti แล้วกดปุ่ม fade อีกทีหนึ่งนั่นเองครับโอเคครับต่อมานะครับกระบวนท่า13นะครับอันนี้ผมจะให้ดู2ท่าเลยครับเป็นท่าเปรียบเทียบกันก็คือปุ่มขอบอลนั่นเองครับนี่ครับดูปุ่มเซนโดขอบอลนะครับมันจะมีทั้งหมด2ปุ่มใช่ไหม โดยปุ่มล่างอ่ะก็คือกดปุ่มส่งส่วนปุ่มบนก็คือเป็นปุ่มที่เพิ่มออกมาครับ ดังนั้นคือมันก็จะทำให้เรากดยากขึ้นอ่ะเปรียบเสมือนเปลี่ยนโหมดของเซนโดอะไรประมาณนี้ครับ โดยถ้าขอบอลปุ่มล่างครับจะกลายเป็นท่านี้ ก็คือเหมือนมีตัวละคร ร่างเงาโผล่ขึ้นไปวิ่งตรงๆครับ เนี่ยเห็นไหมแต่จริงๆคือวิ่งตัดเข้ามาที่แป้นครับ อันนี้คือปุ่มล่างนะครับส่วนปุ่มบนนะครับจะเป็นอย่างนี้โอเคทำท่าว่าวิ่งไปตรงกลางแต่ว่าจริงๆคือตัว หลักก็คือรับบอลข้างหลังนั่นเองครับ นี่จะเป็นแบบนี้อีกฝั่งหนึ่งปุ๊บประมาณนี้ครับนี่คือท่า13ครับ ท่าขอบอลทั้ง2จังหวะนั่นเอง ท่า14นะครับก็คือจะเป็นท่า ขอบอลด้วยปุ่มส่งครับที่ว่าจะมีร่างเงาวิ่งตัดขึ้นบนนะครับตัวหลักจะวิ่งตัดเข้ามาที่แป้นนะครับ พอหลังจากขอบอลเสร็จปุ๊บให้เรากดปุ่ม fade ครับ ใช่ action มันจะไม่เป็น fade ครับมันจะกลายเป็น dunk ครับจะกลายเป็นท่านี้ครับขอบอลปุ๊บนี่ ใช่ครับคือมันจะ dunk ครับเปลี่ยนจาก fade เป็น dunk เนาะซึ่งเราสามารถต่อ combo ได้ครับโดยการกดขอบอลใช่ไหมครับกด fade แล้วก็กดปุ่ม shoot ครับ ซึ่งจะเหมือนกับการ dunk แล้วก็ เปลี่ยนเป็น lay ครับจังหวะที่2นั่นเอง นอกจากนี้ยังสามารถต่อ combo กับ ulti ได้ครับกดปุ่มส่งเพื่อขอบอลกด block out เพื่อ dunk ใช่ไหมแล้วกด ulti แล้วกดปุ่ม shoot เพื่อให้เป็นการมีร่างแยกมาก่อนที่จะกลายเป็นท่า lay นั่นเองครับท่าจะเป็นอย่างนี้ ต่อมาท่า15นะครับอันนี้จะเป็นท่าขอบอลแบบปุ่มเล็กๆที่เพิ่มออกมาเนาะ โอเคซึ่งท่านี้ครับจะเป็นการ ขอบอลแล้วก็ตัวจริงจะพุ่งไปข้างหลังครับตัวปลอมจะวิ่งตัดเข้าไปที่หน้าแป้นใช่ไหมครับ คือปุ๊บอย่างนี้ครับซึ่งมันสามารถต่อ combo ได้ครับก็คือ ขอบอลด้วยปุ่มเมื่อกี้ครับแล้วก็กด ulti แล้วก็กดปุ่ม dash ครับ จะกลายเป็นท่านี้ครับ นี่ทำท่าว่าหลอกมาชูแต่จริงๆมา dash ครับ โอเคซึ่งมันสามารถต่อ combo ได้อีกครับก็คือกด ปุ่มขอบอลใช่ไหมกด ulti แล้วกด dash แล้วกด shoot ครับ นี่มันกลายมาเป็น dunk ครับ งงหน่อยนะ แล้วก็มันก็จะสามารถต่อได้อีกครับ ก็คือไอ้จังหวะที่ dunk ครับสามารถเป็นจังหวะที่2ได้ครับแล้วก็จังหวะที่2ก็สามารถใส่ ulti ลงไปได้ด้วยครับ ซึ่งมันจะกลายเป็นกดก็คือกดปุ่มขอบอลปุ่มเล็กใช่ไหมครับกด ulti กด dash กด ulti กด shoot แล้วก็กด ulti แล้วก็กด shoot อีกทีนั่นเองครับ นี่จะกลายเป็นท่านี้ ปุ๊บ นี่ครับ ประมาณนี้ ต่อมานะครับเป็นท่า 16 นะครับ จะเป็นปุ่มขอบอลอยู่เหมือนเดิมครับ โดยเป็นปุ่มขอบอลเล็กๆนั่นเองครับ ซึ่งท่านี้ดีมากๆ คือมันสามารถสร้างความได้เปรียบได้ครับ สมมติศัตรูอยู่ข้างในเยอะๆใช่ไหมครับ เราขอบอลปุ๊บ เนี่ยมันจะพุ่งมาข้างหลังแล้วเราก็กด shoot fade ยิงได้เลยครับ มันสร้างพื้นที่ได้ดีมาก แล้วก็จังหวะ fade ก็สามารถเป็น fade ใน fade ได้ด้วยครับ จะกลายเป็นปุ๊บนี่ fade ใน fade ปุ๊บ นี่ กระบวนท่าต่อไปนะครับ กระบวนท่า 17 นะครับ อันนี้จะเป็นลูกส่งนะครับ ซึ่งถ้าขอบอลทั้งกดปุ่มส่ง แล้วก็ปุ่มที่แยกเล็กๆออกมาครับของเซนโดสามารถ ขอบอลเสร็จแล้วกดปุ่มส่งมันจะกลายเป็นส่งเร็วครับ อย่างเช่นปุ่มส่งใช่ไหมครับ ขอบอลเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะส่งเร็วครับ อีกทีนะครับ กดปุ่มส่งปุ๊บ กดปุ่มส่งอีกที <laughs> ปุ่มส่งที่ผมพูดถึงเมื่อกี้มันคือปุ่มขอบอลนะครับ แล้วก็กดปุ่มส่งอีกที ส่วนท่าที่2ที่เพิ่มออกมาครับ กดปุ๊บเนี่ยครับ เราส่ง มันก็จะกลายเป็นท่าส่งเร็วครับ นี่ครับ โอเค กระบวนท่า 18 นะครับ อันนี้จะเป็นท่าบล็อกนะครับ หรือท่าป้องกันนั่นเองเซนโดมีเพิ่ม action ท่าใหม่เข้ามาครับ ปุ้ม เห็นไหมครับ ท่าบล็อกมันจะกว้างขึ้นอ่ะ และแค่อันนี้ก็คือ เนี่ย มันจะต้องกด ulti กดปุ่ม dash นะครับ แล้วก็กดปุ่ม shoot หรือปุ่มบล็อกนั่นเอง นี่ครับ ประมาณนี้ นี่เป็นไง ต้องกะระยะแม่นๆนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นกระบวนท่าสุดท้ายนะครับ อันนี้คลายข้อสงสัยนะครับ คือถ้าสมมติเซนโดกด ulti แล้วกด shoot ธรรมดา มันจะสร้างร่างแยกไหมครับ นี่ที่ผมทำให้ดูครับ นี่ครับ กด ulti แล้วกด shoot ธรรมดา ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เมื่อกี้คือเลใช่ไหม อันนี้กด ulti กด shoot ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ กด ulti แล้ว dunk ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นหมายความว่าถ้า shoot ธรรมดาหรือถ้า เลถ้า dunk ธรรมดานะครับ ใช้กับ ulti เซนโดไม่ได้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำ 19 กระบวนท่าของเซนโดร่าง 2 อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังจะซื้อและกำลังมองหาวิธีการ อัพตัวละครอยู่นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ อย่างไรก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อีกครั้งนะครับ คือถ้าท่านใดสนใจจะมาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ ตอนนี้คือผมทำการไลฟ์ผ่าน Twitch ทุกวันนะครับ เวลาประมาณ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับ ก็สามารถ search ลงไปได้เลยครับ SlumBoyz ครับ แต่ว่า B เป็นเลข 3 นะครับ ยังไงก็ไปคุยไปเล่นกันได้ครับ ไลฟ์ทุกวันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้ครับ ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ยังไงดูแลสุขภาพนะครับ เป็นห่วง สวัสดีครับ